สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสาธิตหลอด VCK เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้นะครับวงจรของสองอย่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ โคมชุดนี้นะครับก็จะต่อ ต่อมาจากโรงงานครับ ก็จะต่อ แบบนี้มาเลยนะครับก็คือ ใส่นะครับ เหมือนกับ แอล เอ็น คนละข้างนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้แต่โคมนี้ผมจะใช้กับหลอด รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นสีเหลือง กล่องสีเหลืองนะครับ ที่ทนแรงกระชากได้ สองจุดห้า กิโลโวลต์และก็ สองพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ ก็คือหลอดตัวนี้นะครับ หลอดตัวนี้นั่นเอง ที่ผมเคยสาธิตในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ครับ แอล เอ็น คนละข้าง L อ่าอันนี้ แอล เอ็น ข้างเดียวนะครับ หลอดเหลืองนะครับ ผมจะใส่รวมกันกับ หลอดนะครับ ที่เป็นกล่องสีแดงนะครับ มันวงจรเหมือนกันใช่ไหมครับ มันก็จะต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้ระบุชัดเจนนะครับ แอล เอ็น คนละข้างนะครับ นะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ N นะครับ วงจรที่เขาต่อในหัว ในหัวของหลอดนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ L กับ N นะครับ ดูนะครับว่าผมจะใส่ใน โคม ที่เขาไวริ่งเข้ามาตามกล่อง หลอดจะเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ ผมจะใส่นะครับ ครับ อันนี้ก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ถ้าหลอดที่อยู่ฝั่ง ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นหลอดสีแดงนะครับ ผมเอา N ไว้ฝั่งนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ N นะครับ แล้วก็จะเป็น หลอดที่กล่องสีเหลืองนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นหลอดนี้นะครับ วงจรเหมือนกันนะครับ แอล เอ็น ตัวนี้จะเป็นเข้าข้างเดียวนะครับเอาลองดูนะครับ เราจะลองปล่อยไฟดูนะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์ไฟเลยครับ ลองดูนะครับ นะครับ ตัวนี้ดูนะครับ หลอดที่เป็น แอล เอ็น นะครับ อ่ะดูนะครับ แอล เอ็น นะครับ ที่เข้าข้างเดียวนะครับ ติดนะครับ แต่หลอดอีกหลอดหนึ่ง ไม่ติดนะครับ อืม แล้วทีนี้ให้เพื่อนๆลองทำอย่างนี้นะครับ ลองสลับ ขั้วหลอดนะครับ ลองดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับขั้วหลอดนะครับ ตอนนี้ N อยู่ฝั่งทางขวานะครับ เดี๋ยวผมจะสลับ นะครับ ครับ เนื่องจากถ่ายคนเดียวนะครับ ก็จะต้องสต็อปไว้ก่อน นี้นะครับ เอา L มาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ฝั่งขวานะครับ แอล เอ็น อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ เราก็จะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ลองเปิดนะครับ อ่าติดทั้งสองหลอดแล้วนะครับดูนะครับ หลอดไฟจะติดทั้งสองหลอดนะครับ ทั้งสองหลอดเดี๋ยวผมจะดึง หลอดตัวนี้นะครับออกที่จะให้รู้ว่าเออโอเคมันติดจริงๆนะครับดูนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ผมใส่หลอดเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับอ่า ไฟ แอล เอ็น คนละข้างดูนะครับฝั่ง L ผมใส่ฝั่งนี้ให้ดูอันนี้ครับ ผมคว่ำหลอดลงนะครับเพื่อให้เห็นว่า ให้เห็นว่า แอล เอ็น มันอยู่ยังไงแต่เวลาใส่นะครับไอตัวเส้นของหลอดตรงนี้มันต้องอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้ก็คือวงจรนะครับการต่อดูนะครับก็ต่อมาอย่างนี้นะครับ แอล เอ็น คนละข้างนะครับอย่างนี้เลย ตามขั้วโอเค งั้นลองเปิดไฟดูครับ นะครับนะฮะคือคือ หลอดมันติดนะครับ ติดทั้งสองหลอดเลยนะครับต่ออย่างนี้ ครับ ก็แสดงว่า หลอดไม่เสียนะครับใช้ได้ เผอิญนะครับ คลิปก่อนนะครับเขาผมเคยบอกไว้ว่าถ้ามันไม่ติดให้ลองสลับขั้วดูนะครับ เพราะว่าบางครั้งขั้วฝั่งไหนฝั่งหนึ่งมันอาจจะ มี สายขาดวงจรข้างในนะครับแต่หลอดมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับขั้วดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยผมสลับแล้วนะครับเอา L แต่ก่อนอยู่ฝั่งขวาผมย้ายมาฝั่งซ้ายแล้วนะครับดูนะครับ ดูนะครับผมย้ายมาเรียบร้อยนะครับ เราจะลองเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีหลอด หลอดหนึ่งที่ไม่ติดนะครับเห็นไหมฮะ หลอดข้างบนที่ไม่ติดนะครับ แสดงว่าสรุปก็คือหลอดกล่องแดงนี้นะครับ ถ้ามัน มันสลับขั้วได้ถ้าเราต่อวงจรซ้ายขวา แอล เอ็น เข้าขั้วไหนก็ได้ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้สรุปนะครับ แต่ถ้ามันไม่ติดอย่างนี้นะครับ เราก็ลองสลับขั้วดู สักครู่นะครับเดี๋ยวผมสลับให้ดูดูนะครับตอนนี้มันอยู่อย่างนี้ครับ แอล เอ็น อ่า N อยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับดูผมจะสลับให้ดู เห็นไหมครับ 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 L เห็นไหมครับ มันจะสะท้อนนิดนึง เห็นไหมครับ แอล เอ็น เห็นนะผมสลับขั้วแล้วนะครับ สลับข้างนะครับหลอดข้างบน แต่ก่อนมันไม่ติดนะตอนนี้ผมสลับแล้วมันก็ติดเห็นไหมครับ ติดปกติเลยนะครับ ก็ใช้ได้อย่างนี้ไปเลยนะครับ สรุปแล้วก็คือโคม VCK ที่ wiring จากโรงงานนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหลอดเข้าข้างเดียวและสองข้างนะครับ ไฟเข้าซ้ายขวาหรือจะเข้า แอล เอ็น ฝั่งเดียวก็ใช้ได้นะครับ สลับขั้วซ้ายขวาได้เลย คุณไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ ทั้งหลอดรุ่นใหม่และหลอดรุ่นเก่านะครับ เพราะข้างในเขา wiring มาเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ไฟฟ้าง่ายๆครับ by Light Industrial Supply ครับ มีอะไรนะครับ สินค้าของเราที่จะมารีวิว หรือว่ามาบอกวิธีการใช้นะครับ ผมก็จะทำคลิปเดียวนะครับ แล้วก็จะลงให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับ ทั้งใน YouTube ด้วยนะครับ ในช่องของบริษัทนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ก็ฝากโคม VCK ด้วยนะครับ แอล อี ดี นะครับ ราคาประหยัดนะครับ รุ่นทั้ง บี ที Eco นะครับ และรุ่นใหม่นะครับ กล่องสีเหลือง เราไม่ต้องไปพะวงนะครับ ถ้าซื้อพร้อมรางนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อรางมาไวริ่งเองนะครับ ก็แนะนำให้ดูนะครับว่ากล่องแดงไฟเข้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ง่ายก็คือต่อตามวงจรได้เลยนะครับ ต่อตามวงจรได้เลยนะครับ ก็คือให้มีสายเข้าข้างบนอย่างนี้นะครับ ทั้งหลอดเหลืองและก็หลอดกล่องแดงนะครับ กล่องเหลืองและกล่องแดง ถ้าอย่างนี้จะทำให้เราไม่ต้องไปพะวงว่าเฮ้ยเปลี่ยนหลอดกล่องแดงกับกล่องเหลืองเราต้องมาไวริ่งใหม่ไหมไม่จำเป็นนะครับเรา